Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it up like that. Block it, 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 it.
คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเนี่ยเพื่อความม่วนความบันเทิง ละอ่อนที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดปั่นรถถีบในการพอตัวนะครับ ไปพอกันเลยครับ สวัสดีครับผมบอสอคนเก่าคนเดิมนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมไอ้อย่างซักอย่างนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องสล็อตลองไมค์กันเห็นแล้วนะครับ นะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Wild Bendito นะครับ Wild Bendito วันนี้ผมเอาทุนมาที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ทุนน้อยร้อยบาทเองนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะบวกกี่บาทเนาะเพื่อนๆ ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสล็อตลวงไม้ของผมด้วยนะครับ ครับมาต่อครับผม เริ่มที่ bet ห้าบาทเลยเนาะเพื่อนๆ bet ห้าบาทนะเพื่อนๆกับสามสิบหมุนนะครับ สามสิบหมุน ไปกันครับ อือหือ อือหือคิวครับคิวสวยครับ ขอไหลต่อขอไหลต่อยาวๆเลย เอครับ เอสวย อือหือ ขอมาเยอะๆสวยครับวายไหลต่อไหมอือหือไม่ไหลต่อว่ะ อือหือไหลไหลไหมไหลไหมอือหือไม่ไหลว่ะเพื่อนๆต้องค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบนะเพื่อนๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อืมเจครับเจสวยครับคิวครับคิวได้อยู่ครับ อือหือแต่ไม่ไหลต่อนะไม่มีตัวไหลต่อให้เนาะ มาครับสิบสวยครับสิบสวย สวยครับ อือหือนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ที่มันเขย่าเขย่าอ่ะมันคืออะไรไม่รู้อะ สิบครับสิบสวยครับสิบ อืมสวยครับวายวายสวยครับดอกนี้เท่าไหร่ดอกนี้ สิบเก้าบาทครับดอกนี้สิบเก้าบาทเนาะ อืมเคครับเคช่องแรกมาไหมเคช่องแรกมาไหม อืมได้มาครับแต่ก็คิวไหลต่อครับโอ้เจสวยครับเจสวย อือหือ ยี่สิบเจ็ดบาทครับ อืมค่อยๆไปค่อยๆไป อือหือมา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 ขอมาหน่อยโอ้โหไม่มาเลย อือหือว้าวรัวๆเลยครับเพื่อนๆพ่อรัวๆเลยเนาะ อือหือเข้าให้ดีอือหือ ได้ต่อไหมอืมได้ต่อสิบมาไหมอือหือสิบไม่มานะ อืมสวยครับวายวายอือหือแต่ก็ไม่ไหลต่อให้ผมอีกแล้วเนาะ โอ้โหไม่ไหลต่ออะ เจสวยครับเจเจสวย อือหือแต่ไม่มีไหลต่ออีก อืมขอไหลยาวๆให้ผมได้ไหมครับ อืมไหลยาวๆถ้าหมด auto นี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น bet สิบบาทเลยนะเพื่อนๆ เพิ่มขึ้นเป็น bet สิบบาทเลยวัดกันไปเลยครับ อืมจะอยู่หรือจะไปกันครับอืมจะอยู่หรือจะไปอ่ะ อืม bet สิบบาทเลยเนาะ สวยครับดอกนี้สวยครับ ไหลต่อครับโอ้โหไหลต่อครับ อืมสวยครับโอ้โห ไหลครับ อืมสี่สิบสี่บาทครับ อืมผมขอเพิ่มเป็น bet สิบบาทเลยเนาะ แล้วก็ auto ห้าสิบเลยครับ ไปครับไปครับ อืมจะหมดไหมครับ ดอกนี้จะหมดไหมอืมสวยครับสิบสวยครับสิบ ขอไปต่อขอไปต่อ อืมไม่มาละ จะหมดไหมเนี่ย จะหมดไหมครับ อือหือเหลือห้าสิบแล้วครับ ตอนนี้เหลือห้าสิบละ อืมสวยครับไหลต่อครับเคต้าได้ครับ อืมสวยครับโอ้โหวายมาอย่างนี้โอ้โหสามร้อยบาทครับโอ้โห อืมวายเข้าอย่างนี้ก็สวยดีครับอืมรางวัลก้อนโตไปเลยครับโอ้โห อืมวายเข้ามาอย่างสวยครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อือหือไม่เข้าละไม่เข้าละเออหือเริ่มเริ่มตูดแล้วครับอืมเริ่มตูดทางผมไปแล้วนี่ โอ้โหเริ่มตูดไปละ scatter ไว้ยังไงครับ scatter ดอกนี้ไว้ยังไง จะเข้าให้ไหมครับ จะเข้าให้ผมไหมครับ scatter อือหือ scatter ไม่มาครับอือหือ scatter ขาแตกชุดใหญ่ให้ผมได้ไหมครับ ชุดใหญ่ครับ ขอชุดใหญ่ใหญ่ๆเลยนะครับ นะคิวคิวสวยครับสิบสวยครับสิบสวยแล้วครับ อืมสิบ อือหือ สาวบาทครับ <laughs> นึกว่าจะได้เยอะนะ ไปกันต่อไปกันต่อเจครับเจสวยครับเจ อือหือไม่มีตัวไหลว่ะเพื่อนๆ อือหือ อือสวยครับดอกนี้จะไหลไหมอือหือไม่ไหลว่ะเพื่อนๆไม่ไหลอีกแล้วอ่ะ อือหือไม่ไหลอีกแล้ว คิวสวยครับสิบมาไหมอืมสิบไม่มาอีกแล้ว สวยครับสิบมาแล้วครับสิบมาแล้วนะ สวยครับดอกนี้เจได้ครับเจเป็นวายต่อ อือหือ เจเป็นวายต่อแต่ก็ไม่มาอีกแล้ว ใจเย็นๆนะครับวันนี้ยาวไปยาวไปนะครับเพื่อนๆยาวไปนะวันนี้ ค่อยๆเล่นไปนะครับไม่ต้องรีบนะเพื่อนๆวันนี้ มาครับมากันต่อมากันต่อ อือหือเคไม่เข้าช่องกลางว่ะ อืมสวยครับดอกนี้ไหลต่อไหมโอ้โหดอกนี้หกสิบเอ็ดบาทครับไปต่ออีกไปต่ออีกขอไปต่ออีกสวยครับห้าสิบสองบาทครับอือหือ สวยครับดอกนี้ร้อยยี่สิบห้าครับอืมเคมาครับเคมา ตอนนี้ยอดก็อยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับอือหือ มาครับมากันต่อมากันต่อเนาะ อืมสวยครับสิบสวยสิบสวย อืมสวยครับมาต่อขอมาต่อ พี่ๆคนไหนนะครับอยากตามผมนะครับตามผมมาเลยครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับอยากแตกเหมือนผมเนาะตามมาเลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ อือหือมากันต่อครับมากันต่อ โอ้โหว้าวรัวๆเลยครับโอ้โหว้าวรัวๆเนาะ อือหือโคตรดูดอ่ะอือหือดูดดูดเกิน อือหือมาไหมมาไหมอือหือดอกนี้ไม่มานะ scatter ดอกนี้ว่ายังไงครับ scatter scatter ว่ายังไงครับโอ้โหไม่มาอีกแล้ว อืม scatter ไม่มาขอ scatter มาให้ผมได้ไหม scatter ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ผมได้ไหมครับชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บโอ้โห โอ้โห scatter ดอกนี้ว่ายังไง scatter จะมาไหม scatter scatter จะมาไหมครับอืมแต่ก็ไหลต่อครับวาย วายครับไหลต่ออีกอืมสวยครับ อืมสวยครับ scatter ลงมาครับ scatter เป็นสิบบาทนะครับลงมาให้ผมนะครับ สิบสองหมุนนะครับโอ้โหสิบสองหมุน มาครับไปกันเลยครับสิบสองหมุนเนาะ มาครับได้ไหมได้ไหมวาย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 ไหม อืม โถสวยครับวายวายวายเข้าสวยครับดอกนี้ขอไหลต่ออืมแน่ไหลต่อว่ะเพื่อนๆดอกนี้วายยังไงครับดอกนี้อืมว้าวอีกแล้ว อืมสวยครับวายได้ไหมอืมไม่ได้ว่ะ เหลืออีกเจ็ดหมุนครับมาดูครับมาลุ้นกันอีกเจ็ดหมุนครับโอ้โห สวยครับวายวายเข้าอย่างนี้เท่าไหร่สองร้อยสิบห้าบาทครับโอ้โห รางวัลก้อนโตไปเลยครับโอ้โหรางวัลก้อนโตเลยครับโอ้โหอย่างสุดเลยครับ อืมขอมาชุดใหญ่อีกมาได้ไหมครับ ชุดใหญ่อีกได้ไหมครับชุดใหญ่ นะครับเหลืออีกสี่หมุนแล้วเนาะสี่หมุนละ โอ้โห ขอขอขอช่องแรกสวยครับอืมวายมาอีกแล้วครับโอ้โหวายมาอย่างสวยอีกแล้ว อืมเท่าไหร่ครับสามร้อยครับโอ้โห อืมตอนนี้เท่าไหร่โอ้โหอีกร้อยเก้าสิบสองครับโอ้โหมาต่อครับอืมไหลรัวๆครับโอ้โหโคตรสุดเลยครับดอกนี้เลยครับ อืมรางวัล super mega มาอีกแล้วเลยครับโอ้โหรางวัล super mega ครับอืม บอกเลยครับดอกบักกี้นะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับโอ้โห ดอกนี้ว่าจะได้แหมดอกนี้ดอกนี้ร้อยหกสิบครับ อืมร้อยหกสิบอืมรางวัลก้อนโตมาแหมรอบครับรางวัลก้อนโตมาแหมละ อืมยังสวยเลยครับ ว่าได้ครับว่าได้ครับดอกนี้ว่าจะได้อืมหมดสุดท้ายแล้วครับอืมบะเข้าครับ อืมก็สวยนะครับอืมได้มาหนึ่งพันหกร้อยสิบห้าบาทนะครับ scatter เป็นสิบบาทนะครับอืมเข้าฮือครับอืมยังสวยเลยครับ เพื่อนๆเอา bet อะไรดีอ่ะ bet หนึ่งร้อยไหม อืมผมกลัวไม่ไหวอ่ะ bet ห้าสิบเลยก่อนเนาะแล้วก็ auto ห้าสิบเนาะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เทอร์โบเนาะ มาครับสิบสวยครับสิบสิบ อือหือแต่ไม่ไหลต่อเนาะ ไม่ไหลต่อเลยอือหือวาย อืมวายมาช่องสามวายยังไงครับวายมาช่องสามอือหือแต่ไม่ไหลต่อว่ะอืมสวยครับวายสวยครับสิบสวยครับสิบสวยช่องแรกไหมอืมสวยครับช่องแรกอืมไหลต่อยาวๆครับไหลต่อยาวๆ อืมสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทครับโอ้ดอกนี้ อืมดอกนี้สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ อืมไหลต่อไหมไหลต่อไหลต่อสวยครับสิบไหมอืมสิบไม่มาว่ะเพื่อนๆ อืมสิบมาแล้วครับสิบมาละสิบมาละอืมสิบช่องสามไม่มาเนาะช่องสามไม่มาสิบอืมแต่ก็สิบก็มาอยู่นะ อืมมา มาครับมากันต่อนะมากันต่อนะ อืมไม่ไหลต่อนะไม่ไหลต่อเลยอ่ะ อืมเจช่องสามไหมครับ อืมเจช่องสามไม่มาว่ะช่องสามไม่มาว่ะ อืมสวยครับสวยอืม อืมมาชุดใหญ่นะครับมาชุดใหญ่ให้ผมหน่อยครับ อืมสวยครับวายวายมาอย่างนี้ก็สวยดีครับเจ็ดสิบบาทครับอืมวายมาอีกสวยครับสี่ร้อยยี่สิบบาทครับโอ้โห อืมมาอย่างนี้ก็สวยดีครับวาย อืมสวยครับใจไหลต่อเจไหลต่อแต่ไหลได้นิดเดียวเองอะ อืมไหลต่อไหลต่อไหมอืมไหลต่อครับไหลต่อ อืมเจไม่มาว่ะเจอ่ะ เจไม่มาให้ผมเลยอะบ่มาให้ผมเลยอะ มาครับเจครับสวยครับเจมาตุนโตครับเจ อืมเจครับ scatter มาสองตัวครับว่ายังไงครับอืม อืมบามาครับ scatter มาแล้ว อืมสิบอืมว้าวแล้วครับว้าวแล้วครับเดิมตูดแล้วครับอืมดูดไปรัวๆแล้ว อืมสวยครับเก้าสิบห้าบาทครับอืมใครจะสวยครับอืมใครสวยครับอืมสวยอืม scatter มาสองตัวโอ้โห อือหือ อืมสิบสวยครับสิบสวย อืม scatter มาให้ผมหนะครับ scatter เข้าให้ผมหน่อยดี bet ห้าสิบอ่ะอืม scatter เข้า bet ห้าสิบให้หน่อยครับ scatter อืม อือหือมาไหมมาไหมอือหือมาครับไหลต่อครับแรงนี้ก็ไหลต่อดีแรงนี้ก็ไหลต่อดีอือหือ ไม่ไหลต่ออีกแล้วว่ะ อืมสวยครับวายวายสวยอือหือสวยครับ ร้อยแปดสิบสองครับดอกนี้ร้อยแปดสิบสองอ่ะ อืมไม่ได้ต่อไหมอืมได้ต่อได้ต่อ อืมไปต่อครับไปต่อ อืมไปต่อไม่สุดว่ะ ขอไล่ยาวๆได้ไหม scatter ว่ายังไงครับ scatter ดอกนี้ว่ายังไง อืม scatter เข้าให้แล้วครับ scatter bet ห้าสิบบาทครับโอ้โห scatter bet ห้าสิบครับอือหือเข้าให้แล้วครับ เราเราอย่าเพิ่งดีใจเนาะมาดูกันก่อนนะครับโอ้โหว่ายังไงครับดอกนี้วายหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับโอ้โหไหลต่ออีกไหลต่อยาวๆครับดอกนี้อีกหนึ่งพันครับเป็นโอ้เงินรางวัลเมกาครับสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับโอ้โหอย่างสุดเลยครับโอ้โหเมื่อกี้วายมาโคตรสวยอะวายอะ อืมไปกันต่อครับไปกันต่อไหลต่อไหมอืมไหลต่อครับอืมโอ้ดอกนี้สามพันหกร้อยบาทครับโอ้โหมาอย่างสุดเลยครับโอ้โหมาอีกแล้วสามพันครับสามพันหกร้อยครับเป็นสามพันเจ็ดร้อยแล้วเนาะ รางวัล super mega เนาะเดี๋ยวผมก็จะพอเนาะถ้าหมดอีกเก้าหมุนนะครับถ้าหมดแล้วผมก็จะพอแล้วเนาะ มาครับมากันต่อเนาะเหลืออีกแปดหมุนเหลืออีกแปดหมุนว่ายังไงครับดอกนี้ว่ายังไง อืมสวยครับสิบไหลต่อครับโอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบครับไหลต่อไหมอือไหลต่อครับไหลต่ออีกครับโอ้โห อือไหลต่ออีกเหลืออีกเจ็ดหมุนเนาะเจ็ดหมุนเจ็ดหมุน อืมเข้าให้ไหมอืมสวยครับวายวายวายไหลต่อได้วายไหลต่อไหม อือเก้าร้อยสามสิบห้าเนาะ เก้าร้อยสามสิบห้าอือไหลต่อไหม สวยครับไหลต่อครับอืมคิวช่องแรกไม่มาว่ะคิวช่องแรกอ่ะ อือเหลืออีกห้าหมุนแล้วนะเพื่อนๆเหลืออีกห้าหมุนละ อืมเหลือห้าหมุนละสวยครับเอครับเอสวยครับเอสวย อืมแต่ไม่มาชุดใหญ่ขอมาชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งได้ไหมครับ อืมแตกเปรี้ยงปร้างอีกชุดหนึ่งได้ไหม อืมมาละมาละโอ้โหไม่มาอีกแล้วว่าเพื่อนๆผลสุดท้ายว่ายังไงครับเพื่อนๆผลสุดท้ายว่ายังไง อือหือสวยครับดอกนี้ โอ้โหเงินรางวัลเท่าไหร่ครับโอ้โหแปดพันเก้าร้อยบาทครับโอ้โหโคตรสุดเลยครับผมก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้โห บวกมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับโอ้โหโคตรสุดเลยครับวันนี้โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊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 งให้ช่องสล็อตลองไมค์บอซอคนเก่าคนเดิมมาเพิ่มเติมอะไรอย่างสักอย่างนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้รวยๆเฮงๆกันนะครับสวัสดีครับ